ก็ขอสวัสดีนะครับ กับผม aKizt Channal นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นะครับ ในเกม AFK Arena นะครับ เป็นตัวละครที่ชื่อว่า Queen นะครับ
Like this.
ในตัวนี้เป็นตัวเช่านะ 3 วัน ใกล้หมดเวลาละ โอเค มาดูที่ skill ก่อนแล้วกันนะฮะ
Don't forget this feeling. Let's go, Joanna!
ultimate ของ Queen นะฮะ
Full throttle!
ultimate ของ Queen นะครับ จะเรียกโยฮันน่าออกมานะครับ แล้วก็ขับขี่แล้วก็หมุนด้วยความเร็วสูง สร้างความเร็วนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆว่าสร้าง damage AOE 60% นะฮะจำนวน 7 ครั้ง โอเค แล้วก็จากนั้นโจมตีถ้าเป็น <coughs> เลเวล มันจะมีพลังขึ้นตามเลเวลนะครับ สูงสุดก็คือ 3 อยู่ที่ AOE 250 นะครับ นี่คือ Ultimate Skill นะ นี่ skill ติดตัวนะครับ มีโอกาส critical 6% และเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 20% ทุกๆ 10 วินาที skill นี้สะสมได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวล 3 นะ โอกาส critical ของ Queen จะเพิ่มขึ้น 10% และเพิ่มพลังป้องกันเป็น 30 นะครับ ก็คือจะเพิ่มขึ้นตามอัตรานะครับ ส่วน skill Free Drive นะครับ จะเรียกโยฮันน่าออกมาซึ่งจะสร้าง damage AOE 250 ใส่ศัตรูนะครับ ที่อยู่ด้านหน้า และยังมีเอฟเฟกต์นิวเคลียร์ซึ่งเป็นเวลา 5 วินาที ก็คือเหมือนกับมันเป็นติด stun นะครับ ติดระเบิดอ่ะไอตัวนี้ผมได้ไปลองมาเล่นมาแล้วนะ โอเค แล้วก็หากศัตรูโดนโจมตี critical 2 ครั้ง ระหว่างเอฟเฟกต์การทำงานศัตรูจะติด stun เป็น 2 วิใช่ปะเห็นไหมมันจะเป็นระเบิดอ่ะ เกิดจากอาการเกิดจากเอฟเฟกต์นิวเคลียร์เนี่ยเอฟเฟกต์นิวเคลียร์จะคงอยู่กับเป็นเวลา 8 วิ ถ้าเกิดติด stun อ่ะนิวเคลียร์มันจะมากขึ้นจากเนี่ย5 วิเลเวลที่ 4 ก็จะขึ้นมาเป็น 8 วินะครับ ส่วนสตรีซิ่งหายนะก็คือจะเป็น combo 4 hit ครับ โจมตีเป็น damage ใส่ปุ่มเป้าหมาย
Don't forget this feeling.
1 ในฮิตสุดท้ายจะเรียกโยฮันน่าออกมาแล้วก็กระแทกใส่ศัตรูใกล้เคียง ถอย หลังและทำให้ศัตรูติด
Don't forget this feeling.
stun 3 วิ แล้วก็เลเวล 3 แรงมาก เพิ่ม damage เป็น 200% นะครับ จาก 160 ใช่ไหมเป็น 200% อ่ะ ก็ค่อนข้างจะแรงครับสำหรับตัว Queen มายัง มีอีกหนึ่งตัวนะครับ
Don't forget this feeling.
ที่ว่าเข้ามาใหม่ก็คือตัวนี้
Show me your true form.
โจ๊กเกอร์ครับไอ้ตัวนี้ผมซื้อละดู skill มัน เอาที่
I'll Persona!
ultimate skill นะครับ จะเรียกอาเซนออกมา ซึ่งสร้าง damage 260 ใส่ เป้าหมายทั้งหมด คือเป็นเหมือนกับเป็นภาพแอนิเมชันสวยมาก มันจะขึ้นมาเป็นฉากสีแดงเลย ไอ้ตัวนี้สวยมาก ก็คือ damage จะขึ้นมา 300%ถ้ายิ่งเรามีของแรงๆ ของตรงสายมันอะจะแรงมาก ตัวนี้แรง เวอร์
I'll reveal your true form.
อันนี้ขอบอกเลย แล้วมาดูที่สกิลยิงเน้นๆนะครับ โจ๊กเกอร์จะทำการโจมตี 4 ครั้ง เขาจะใช้ปืนสร้าง damage 180 ใส่กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มาดูเลเวล 3 นะ ทุกครั้งโจ๊กเกอร์ใช้การโจมตีธรรมดา 3 ครั้ง เขาจะใช้ปืนยิงใส่ เป้าหมาย
I'll reveal your true form.
การต่อสู้ก็คือจะยิงไป1 1 1 target นะครับ 1 คน
Saw that.
ส่วนนี้ จะเลือกศัตรูตรงฝั่งตรงข้ามในตัวเอง เริ่ม ต้นการต่อสู้เป็นเป้าหมายของ
Let's go.
ตัวเองหากเป้าหมายการต่อสู้ ไม่ได้อยู่ในสังกัดนักฆ่าพิจิตจะเปลี่ยนสังกัด เพื่อรับโบนัส damage สังกัด ต่อเป้าหมายการต่อสู้ แต่ จะได้รับเอฟเฟกต์ตรงข้ามของ combo สังกัดอื่นๆ เช่นกันเมื่อโจ๊กเกอร์สร้าง damage skill ใส่ศัตรู1ซึ่ง ได้เปรียบเรื่องสังกัดอยู่
I'll reveal your true form.
ศัตรูตัว นั้นจะล้มลง พื้นเป็น เวลา 2 วินาทีจากนั้นจะเริ่มอ่อนแอศัตรูที่อ่อนแอจะโดน damage เพิ่มเติมอีก 30%ในช่วงระยะเวลา 5 วินาที เอฟเฟกต์ล้มลงและอ่อนแอจะเกิดขึ้น ทุกครั้งใน 7 วินาทีต่อเป้าหมายเดิมหากเป้าหมาย การต่อสู้ถูกฆ่าโจ๊กเกอร์จะเลือกศัตรูที่มีพลังต่อสู้สูงสุด ที่ เป็นเป้าหมายต่อสู้ถัดไป ก็คือตอนนี้ของผมเวล 4 ละ ศัตรูที่ได้เปรียบเรื่องสังกัดต่อโจ๊กเกอร์จะมีโบนัส damage สังกัดลดลง 15%นะครับ มาดู skill สุดท้าย ทุ่มสุดตัวของโจ๊กเกอร์นะครับ เมื่อศัตรู มากกว่า 3 ตัวหรือศัตรู ทั้งหมดถูกควบคุม ทุ่มสุดตัวจะทำงานสร้าง damage 300%ใส่ศัตรูทั้งหมด skill นี้สามารถใช้ได้ ต่อเมื่อฝ่ายเดียวกันรอดชีวิตอยู่บนสนามรบ skill นี้จะทำงาน 1 ครั้งทุก 7 วินาที และสามารถใช้ได้สูงสุด 3 ครั้ง ในการต่อสู้ damage ที่เกิดขึ้นจาก skill จะ ไม่ทำให้เอฟเฟกต์ปฏิกิริยาตรงข้าม ก็คือสามารถสร้าง damage ถ้าเป็นเวล 3 สามารถสร้าง damage ใส่ศัตรู ทั้งหมด
I've chosen.
340%นะครับ ก็ถือว่าแรงนะ ก็เนี่ยของผมก็ยังเป็นกระล่องกระแลงให้เขาอยู่เลย นี่ยังอัพได้แค่ 13 โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า ผมไปที่ เดี๋ยวลดเสียงหน่อย ลดเสียงเกมนิดนึง เรามาดูการต่อสู้แล้วกันนะครับ มาที่หอ เขาวงกตมนตาชั้น2เดี๋ยวผมจะจับ ควีนและก็โจ๊กเกอร์ลงด้วยแล้วกันนะครับ
Show me your true form.
อ่ะมาดูกัน ลองดูตัวตรงข้ามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปรับเป็นภาพ 2% เนี่ยโจ๊กเกอร์ทำงานละ นี่ไง บุ้ม ติด เนี่ย โหดนะ ผมว่าโหดจริงๆ โอเคนะครับ นี่ประมาณอย่างนี้การทำงานของการต่อสู้เนาะ แล้วก็ อะไรดีวะ เอาไอ้ตัวนี้มาดิ เอาโจ๊กเกอร์3ดาวดีกว่า อยากดูว่าแรงไหม ไอ้นี่ผมข้ามผมมาเอานี่ ตามนิสัย น่าซื้อจัง <laughs> เก็บไว้ก่อน มาเอาเลยด่านแรงเลย แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวโจ๊กเกอร์นะครับ เอาเป็นตัว3ดาวลงแทน เมื่อกี้ผมหยิบโจ๊กเกอร์มาหรือเปล่า ใช่ใช่ เอา3ดาวลงนะครับ
Show me your true form.
อ่ะลอง ฮะเราจะขับรถนะครับ ควีนจะขับรถวนรอบ แล้วก็ลง ปุ้ม ติด โดนอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ สักที่ว่า3ครั้งนะครับ ถือว่าแรงนะ ผมเลือกแต่ด่านแดงใหญ่นะฮะ ผมไม่ค่อยเล่นธงสีน้ำตาล เนี่ย เริ่มละ 7 วิเริ่ม ดูจากเวลาได้ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ น่าจะถูกใจ pro player หลายๆคน น่าจะเขาคนที่ว่าเขาซื้อแล้วก็เก็บไว้เนาะ ควีนก็ใช้ได้เหมือนกัน ยิ่ง เริ่มก่อนเลย เปิดด้วย ultimate เลยอ่ะ ก็ตามด้วย ขัง ก็ตามบอม เนี่ยอม ดูเลื่อนรถอะ แรงมาก โอเค เดี๋ยวถ้าจบชั้นนี้เดี๋ยวผมก็จะ ขออนุญาตจบ การรีวิวตัวละครนี้นะครับ ไปดูก่อนบอม แรงอ่ะ คือจบอ่ะ โหดจริงๆ สุดจัด บอมแสนกว่า โอเคนะครับ เราเลือกเอานี่ มาไปดูดันสุดท้ายกัน ของชั้น2นะฮะ อีกสักเกมแล้วกันอะ จบดันนี้ก็ จะได้รู้เนาะว่าการทำงานหลักๆเขาทำยังไง ดูปั๊บ ขึ้น หนึ่งรอบ เราดูจะดูมีรอบ2ไหม ถัดไปอีก7วิ โอเค เกือบม่องเซ็กไปเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ งั้นผมขออนุญาตจบการรีวิวตัวละครใหม่ Queen กับ The Joker นะครับผมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กับผม aKizt Channal นะครับ สวัสดีครับ